สวัสดีครับเราผู้ฟังพอดแคสต์ที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาเปิดประตูสู่โลกแห่งความคิด มุมมองและปรัชญาชีวิตของมหาเศรษฐี 10 อันดับของโลก บุคคลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดในแวดวงธุรกิจ อะไรคือเคล็ดลับ อะไรคือแรงผลักดัน และอะไรคือปรัชญาที่พวกเขายึดถือ รวมไปถึงบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าที่พวกเขาได้สั่งสมมา ในพอดแคสต์นี้เราจะมาล้วงลึกถึงเรื่องราวชีวิตของมหาเศรษฐีแต่ละคนว่าพวกเขามาจากไหน เริ่มต้นธุรกิจอย่างไร เผชิญอุปสรรคอะไรบ้าง และผ่านมันมาได้อย่างไร วิเคราะห์ปรัชญาคำคมและแนวคิดของพวกเขา ว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาขับเคลื่อน อะไรคือสิ่งที่พวกเขายึดถือ อะไรคือสิ่งที่พวกเขาอยากบอกต่อ สรุปบทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้จากพวกเขา ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำอะไรคือสิ่งที่เราควรเลี่ยง อะไรคือสิ่งที่เราควรพัฒนา วันนี้เรามาฟังเรื่องราวของอีลอน มัสก์ชายผู้ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญและความมุ่งมั่น บุคคลผู้ไม่เคยกลัวความล้มเหลว มองความล้มเหลวเป็นบทเรียนและกลับมาลองใหม่เสมอ จุดหนึ่งความล้มเหลวเป็นตัวเลือก ลองจินตนาการว่า SpaceX บริษัทอวกาศของอีลอน มัสก์ประสบความสำเร็จตั้งแต่แรก เที่ยวบินแรกขึ้นสู่อวกาศอย่างราบรื่น ยานอวกาศลงจอดบนดาวอังคารโดยไม่มีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ SpaceX จะหยุดนิ่ง ไม่พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะไม่รู้สึกถึงแรงกดดัน ไม่มีความจำเป็นที่ต้องลองอะไรใหม่ๆ แต่อีลอน มัสก์ไม่คิดแบบนั้น เขาเชื่อว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรม ลองนึกภาพ SpaceX ล้มเหลวยานอวกาศระเบิด ขึ้นไปไม่ได้อีลอน มัสก์รู้สึกอย่างไร แน่นอนเขาผิดหวังเสียใจ แต่เขามองความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียน เรียนรู้ว่าอะไรผิดพลาด อะไรต้องแก้ไข จุด 2 สิ่งสำคัญคือต้องมีแรงจูงใจส่วนตัวที่แข็งแกร่ง อะไรเป็นแรงผลักดันให้อีลอน มัสก์มุ่งมั่นสร้าง SpaceX ไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่เป็นแรงจูงใจส่วนตัว เขาใฝ่ฝันถึงอนาคตที่มนุษย์สามารถไปอยู่บนดาวเคราะห์อื่น ความฝันเนี่ยกลายเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนให้เขาผ่านอุปสรรค ผ่านความล้มเหลว จุด 3 อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เรียนรู้จากมันและลองอีกครั้ง อีลอน มัสก์ล้มเหลวกี่ครั้ง นับไม่ถ้วน แต่เขาลุกขึ้นยืนทุกครั้ง เรียนรู้จากบทเรียน พัฒนาเทคโนโลยี ความกลัวความล้มเหลวเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ แต่อีลอน มัสก์ไม่เคยกลัว เขาเผชิญหน้ากับความกลัว เรียนรู้จากมันและก้าวต่อไป อีลอน มัสก์สอนให้เรารู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียน แรงจูงใจเป็นพลังขับเคลื่อน ความกล้าหาญสำคัญกว่าความกลัว หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงกล้าเสี่ยง ล้มเหลว เรียนรู้และลองใหม่ ข้อที่ 2 บทเรียนจากเจฟเบซอส เรื่องราวของผู้ชายที่หมกมุ่นกับลูกค้า เจฟเบซอสผู้ก่อตั้งอเมซอนบุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่า ดื้อรั้น มุ่งมั่น และหมกมุ่นกับลูกค้า 2.1 ถ้าคุณไม่ดื้อรั้นคุณก็จะเลิกทำเร็วเกินไป ลองจินตนาการว่าเจฟเบซอสเริ่มอเมซอนขายหนังสือออนไลน์ แต่เจออุปสรรคมากมาย ยอดขายน้อย ลูกค้าไม่สนใจ เขาจะทำอย่างไร เขาจะเลิกทำไหม ไม่ เจฟเบซอสดื้อรั้น เขาเชื่อในธุรกิจของเขา เขาเชื่อในศักยภาพของอินเทอร์เน็ต เขาไม่ยอมแพ้ พัฒนาอเมซอนต่อไป เพิ่มสินค้า ปรับปรุงบริการ 2.2 จงมุ่งมั่นอยู่กับลูกค้า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเจฟเบซอส คำตอบก็คือลูกค้า เขาหมกมุ่นกับลูกค้า คิดถึงแต่ลูกค้า พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า เขาอ่านรีวิวของลูกค้าทุกตัว ตอบคำถามของลูกค้าด้วยตัวเอง 2.3 สิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดมาจากการสังเกตความต้องการของลูกค้า เจฟ เบซอสเชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุดเกิดขึ้นจากการสังเกตความต้องการของลูกค้า เขาสังเกตว่าลูกค้าต้องการอะไร ต้องการความสะดวก รวดเร็ว ราคาถูก เขาจึงพัฒนา Amazon ให้ตอบสนองความต้องการเหล่านี้ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือเจฟ เบซอสสอนให้เรารู้ว่าความดื้อรั้นสำคัญสำหรับความสำเร็จ ลูกค้าคือหัวใจสำคัญของธุรกิจ การสังเกตความต้องการของลูกค้านำไปสู่สิ่งประดิษฐ์ที่ดีที่สุด หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ จงดื้อรั้น มุ่งมั่น หมกมุ่นกับลูกค้า และสังเกตความต้องการของพวกเขา 3 บทเรียนจากบิลเกต เรื่องราวของชายผู้สร้างอนาคตที่ดีกว่า บิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft บุคคลที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องความอดทน มุ่งมั่น และมุ่งมั่นสร้างอนาคตที่ดีกว่า 3.1 ความอดทนเป็นกุญแจสำคัญ ลองจินตนาการว่าบิลเกตพัฒนา Windows เวอร์ชันแรก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ผู้ใช้ไม่ชอบ เขาจะทำอย่างไร เขาจะยอมแพ้หรือไม่ ไม่บิลเกตอดทน เขาพัฒนา Windows ต่อไป ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ 3.2 จงวัดผลสิ่งที่คุณทำ บิลเกตเชื่อว่าการวัดผลสิ่งที่ทำสำคัญสำหรับความสำเร็จ เขาติดตามข้อมูลในการใช้ Windows วิเคราะห์จุดอ่อน พัฒนาจุดแข็ง 3.3 บิลเกตมุ่งมั่นสร้างอนาคตที่ดีกว่า เขาใช้ความมั่งคั่งของเขา เขาก่อตั้งมูลนิธิ Bill and Melinda Gates มูลนิธิทำงานเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ เช่น ความยากจน โรคภัยไข้เจ็บ และการศึกษา บทสรุปของบิลเกตสอนให้เรารู้ว่า ความอดทนสำคัญสำหรับความสำเร็จ การวัดผลสิ่งที่ทำช่วยให้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น การสร้างอนาคตที่ดีกว่า เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ จงอดทน มุ่งมั่น วัดผลสิ่งที่ทำและสร้างอนาคตที่ดีกว่า ข้อที่ 4 บทเรียนจากวอร์เรน บัฟเฟตต์เรื่องราวของชายผู้ลงทุนอย่างชาญฉลาด วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกใบนี้ บุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่า ปรัชญาการลงทุนที่เรียบง่าย มั่นคงและชาญฉลาด 4.1 ลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ วอร์เรน บัฟเฟตต์ลงทุนในสิ่งที่เขาเข้าใจเท่านั้น เขาไม่เคยลงทุนในธุรกิจที่เขาไม่เข้าใจ ลองนึกภาพว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้รับข้อเสนอ ให้ลงทุนในธุรกิจใหม่ แต่เขาไม่เข้าใจธุรกิจนั้นเขาจะทำอย่างไร เขาจะปฏิเสธข้อเสนอนั้นหรือไม่ ใช่ วอร์เรน บัฟเฟตต์จะปฏิเสธข้อเสนอนั้น เขาไม่ต้องการลงทุนในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ 4.2 อย่ากลัวที่จะกลัว วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยกลัวที่จะกลัว เขาตระหนักถึงความเสี่ยงในตลาดหุ้น เขามักจะพูดว่าอย่ากลัวสิ่งที่จะกลัว แต่จงกลัวที่จะไม่เข้าใจ 4.3 จงอดออมและลงทุนอย่างชาญฉลาด วอร์เรน บัฟเฟตต์เน้นย้ำเสมอว่าการออมสำคัญสำหรับการลงทุน เขาแนะนำให้ทุกคนออมเงินอย่างน้อย 10% ของรายได้ และนำเงินออมไปลงทุนอย่างชาญฉลาด บทสรุปวอร์เรน บัฟเฟตต์สอนให้เรารู้ว่าการลงทุนควรทำในสิ่งที่เราเข้าใจ ความกลัวเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องไม่กลัวจนไม่กล้าทำอะไร การออมการลงทุนอย่างชาญฉลาดเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ จงลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ อดออมอย่างสม่ำเสมอ และลงทุนอย่างชาญฉลาด 5. บทเรียนจากแลรี่ เอลิสัน เรื่องราวของผู้ชายที่มุ่งมั่นเป็นที่หนึ่งแลรี่ เอลิสัน ผู้ก่อตั้ง Oracle บุคคลที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องความกล้าหาญมุ่งมั่นและความทุ่มเท 5.1 อย่ากลัวที่จะเสี่ยง เขาไม่เคยกลัวที่จะเสี่ยง เขาพร้อมที่จะลองสิ่งใหม่ๆ ลองนึกภาพว่าเขามีไอเดียใหม่ๆสำหรับธุรกิจ แต่ไอเดียนั้นมีความเสี่ยงสูง เขาจะทำอย่างไร เขาจะล้มเลิกไอเดียนั้นหรือไม่ ไม่แลรี่ เอลิสันเขาจะเดินหน้าต่อ เขาพร้อมที่จะเผชิญความเสี่ยง 5.2 จงมุ่งมั่นที่จะเป็นที่หนึ่งแลรี่ เอลิสัน มุ่งมั่นที่จะเป็นที่หนึ่ง เขาต้องการให้ Oracle เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดในโลก 5.3 จงทำงานหนัก แลรี่ เอลิสันทำงานหนักมาก เขาทำงาน 12 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ บทสรุปแลรี่ เอลิสันสอนให้เรารู้ว่าความกล้าหาญสำคัญสำหรับความสำเร็จ ความมุ่งมั่นที่จะเป็นที่หนึ่งช่วยให้เราประสบความสำเร็จ การทำงานหนักเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงกล้าหาญมุ่งมั่น และทำงานหนัก ข้อที่ 6 บทเรียนจากมูเกช อัมบานี เรื่องราวของชายผู้คิดใหญ่ มุ่งสู่อนาคตและสร้างสิ่งยั่งยืน มูเกช อัมบานี มหาเศรษฐีจากอินเดีย ผู้สร้างอาณาจักรธุรกิจ Reliance Industry บุคคลผู้ขึ้นชื่อ เรื่องวิสัยทัศน์อันกว้างไกล มุ่งเน้นไปที่อนาคต และมุ่งมั่นสร้างสิ่งที่ยั่งยืน 6.1 จงคิดใหญ่ มูเกช อัมบานี ไม่เคยคิดเล็ก เขาคิดใหญ่มองการไกล ลองนึกภาพว่ามูเกช อัมบานี มีโอกาสสร้างธุรกิจใหม่ แต่เขาไม่แน่ใจว่าควรทำธุรกิจอะไร เขาจะทำอย่างไร เขาจะเลือกทำธุรกิจแบบเดิมๆหรือไม่ ไม่อะมูเกช อัมบานีจะเลือกทำธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ ธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงโลก 6.2 มูเกช อัมบานี มุ่งเน้นไปที่อนาคต เขาลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น พลังงานหมุนเวียนและปัญญาประดิษฐ์ 6.3 จงสร้างสิ่งที่ยั่งยืน มูเกช อัมบานี ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เขาต้องการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืน ธุรกิจที่ไม่สร้างผลกระทบต่อโลก บทสรุป มูเกช อัมบานีสอนให้เรารู้ว่า การคิดใหญ่สำคัญสำหรับความสำเร็จ การมุ่งเน้นไปที่อนาคตช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น การสร้างสิ่งที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงคิดใหญ่ มุ่งสู่อนาคต และสร้างสิ่งที่ยั่งยืน ข้อที่ 7 บทเรียนจากกัวตัมอาดานี เรื่องราวของผู้ชายผู้มีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นและทำงานร่วมกับผู้อื่น กัวตัมอาดานี มหาเศรษฐีจากอินเดีย ผู้สร้างอาณาจักรธุรกิจอาดานีกรุ๊ป บุคคลผู้ขึ้นชื่อเรื่องวิสัยทัศน์อันชัดเจน ความมุ่งมั่นและความเชื่อในการทำงานร่วมกับผู้อื่น 7.1 จงมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน กัวตัมอาดานีมองเห็นศักยภาพของอินเดีย เขามีวิสัยทัศน์ที่จะสร้างธุรกิจที่จะช่วยพัฒนาประเทศ ลองนึกภาพว่ากัวตัมอาดานีเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่เขาไม่แน่ใจว่าควรทำธุรกิจอะไร เขาจะทำอย่างไร เขาเลือกทำธุรกิจแบบสุ่มๆหรือไม่ ไม่กัวตัมอาดานีจะใช้เวลาคิดวิเคราะห์ หาคำตอบว่าธุรกิจแบบไหนที่จะช่วยพัฒนาประเทศ 7.2 จงมีความมุ่งมั่น กัวตัมอาดานี มีความมุ่งมั่นสูง เขาไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค 7.3 จงทำงานร่วมกับผู้อื่น กัวตัมอารานีเชื่อในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เขาสร้างความสัมพันธ์ที่ดี กับพันธมิตร รัฐบาล และชุมชน สรุปกัวตัมอารานีสอนให้เรารู้ว่า วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนสำคัญสำหรับความสำเร็จ ความมุ่งมั่นช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรค การทำงานร่วมกับผู้อื่นนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มุ่งมั่น และทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้อที่ 8 บทเรียนจากฟรองซัวเบตองกูเมเยอร์ภาษาฝรั่งเศส เรื่องราวของหญิงผู้กล้าหาญ เชื่อมั่นและสร้างความแตกต่าง ฟรองซัวเบตองกูเมเยอร์ทายาทลอรีอัลบุคคลผู้ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญ ความมั่นใจ และความมุ่งมั่นสร้างความแตกต่าง 8.1 จงกล้าหาญ ฟรองซัวไม่เคยกลัวที่จะทำในสิ่งที่เธอเชื่อ เธอต่อสู้กับอคติทางเพศ และสร้างเส้นทางของตัวเอง ลองนึกภาพว่าฟรองซัวต้องการทำงานในบริษัทลอรีอัลแต่เธอถูกกีดกันเพราะเป็นผู้หญิง เธอจะทำอย่างไร เธอต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเธอ เธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้ผู้ชาย 8.2 จงเชื่อในตัวเอง ฟรองซัว เธอเชื่อมั่นในตนเอง เธอรู้ว่าเธอสามารถทำอะไรได้ 8.3 จงสร้างความแตกต่าง ฟรองซัว มุ่งมั่นสร้างความแตกต่าง เธอใช้ความมั่งคั่งของเธอช่วยเหลือผู้อื่น บทสรุป ฟรองซัว เบตองกูเมเยอร์ เธอสอนให้เรารู้ว่าความกล้าหาญสำคัญสำหรับความสำเร็จ ความมั่นใจช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรค การสร้างความแตกต่างทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย หากคุณต้องการประสบความสำเร็จ จงกล้าหาญเชื่อมั่นในตนเอง และสร้างความแตกต่าง 9 บทเรียนจากสตีฟ บอลเมอร์ เรื่องราวของชายผู้มุ่งมั่นไม่เคยยอมแพ้ สตีฟ บอลเมอร์ อดีต CEO ของ Microsoft บุคคลผู้ขึ้นชื่อเรื่องความมุ่งมั่น แรงผลักดัน และความอดทน 9.1 จงมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สตีฟ บอลเมอร์ มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องการสร้างบริษัทที่เปลี่ยนแปลงโลก ลองนึกภาพว่าสตีฟ บอลเมอร์ทำงานที่ Microsoft แต่เขาไม่มีเป้าหมายอะไร เขาจะทำอย่างไร เขาจะทำงานไปวันๆหรือไม่ ไม่ สตีฟ บอลเมอร์ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องการสร้าง Microsoft เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดในโลก 9.2 จงมีแรงผลักดัน สตีฟ บอลเมอร์ มีแรงผลักดันสูง เขาทำงานหนักและทุ่มเทให้กับงาน 9.3 จงอย่ายอมแพ้ สตีฟ บอลเมอร์ไม่เคยยอมแพ้ เขาเผชิญอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่เคยถอดใจ บทสรุปของสตีฟ บอลเมอร์สอนให้เรารู้ว่า การมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สำคัญสำหรับความสำเร็จ แรงผลักดันช่วยให้เราทำงานหนักและทุ่มเท การไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มุ่งมั่นและอย่ายอมแพ้ ข้อที่ 10 บทเรียนจากแลร์รี่ เพจ เรื่องราวของชายผู้คิดนอกกรอบ สร้างสิ่งใหม่และสร้างโลกที่ดีกว่าแลร์รี่ เพจ ผู้ร่วมก่อตั้ง Google บุคคลผู้ขึ้นชื่อเรื่องความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น สร้างสิ่งใหม่ และความใฝ่ฝันสร้างโลกที่ดีกว่า 10.1 จงคิดนอกกรอบแลร์รี่ เพจคิดนอกกรอบ เขาไม่เคยคิดแบบเดิมๆ ลองนึกภาพว่าแลร์รี่ เพจต้องการสร้าง Search Engine ใหม่ แต่เขาคิดแบบ Search Engine ทั่วไป เขาจะทำอย่างไร เขาจะสร้าง Search Engine ที่เหมือนกับ Search Engine อื่นๆ หรือไม่ ไม่แลร์รี่ เพจคิดนอกกรอบ เขาสร้าง Google Search Engine ที่ดีกว่า Search Engine อื่นๆ 10.2 จงสร้างสิ่งใหม่แลร์รี่ เพจมุ่งมั่นสร้างสิ่งใหม่ เขาไม่เคยหยุดนิ่ง 10.3 จงสร้างโลกที่ดีกว่า แลร์รี่เพจใฝ่ฝันสร้างโลกที่ดีกว่า เขาใช้ Google เพื่อช่วยเหลือผู้คน บทสรุปแลร์รี่เพจสอนให้เรารู้ว่าการคิดนอกกรอบสำคัญสำหรับความสำเร็จ การสร้างสิ่งใหม่ช่วยให้เราสร้างสิ่งที่แตกต่าง การสร้างโลกที่ดีกว่าเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรทำ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จจงคิดนอกกรอบ มุ่งมั่นสร้างสิ่งใหม่ และสร้างโลกที่ดีกว่า เราได้เรียนรู้เรื่องราวของมหาเศรษฐี 10 อันดับ เรียนรู้ปรัชญาคำคมแนวคิด และบทเรียนสู่ความสำเร็จของพวกเขาในตอนนี้ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญอีกครั้งหนึ่ง มหาเศรษฐีเหล่านี้มีวิธีคิดและมุมมองต่อชีวิตที่แตกต่างกัน แต่หากเขามีคุณสมบัติร่วมกันหลายประการ เช่น ความมุ่งมั่น ความอดทน และความกล้าหาญ พวกเขายังเชื่อมั่นในพลังของการทำงานหนัก การคิดนอกกรอบ และการสร้างสิ่งใหม่ หวังว่าบทเรียนคำคมและปรัชญาชีวิตจากมหาเศรษฐีเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังพอดแคสต์ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตและสร้างโลกที่ดีกว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ